สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็พบกับ Morning Analyze นะครับ ในเช้าวันที่ แปด เดือนตุลา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เวลา เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ที่ผมจะมา recap ออเดอร์เมื่อวานนะครับ แล้วก็พร้อมกับวิเคราะห์นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ที่เรารอจุดจุดเล่นของราคาครับ ซึ่งตอนนี้ผมคาดว่าเราเหมือนจะมีจุดเข้าแล้วครับ อ่า เหมือนจะมีจุดที่เราจะได้เล่นแล้วฮะ ในสัปดาห์นี้ แต่แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าออเดอร์นี้จะได้ภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเจอจุดที่น่าสนใจแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็มีอาการคันมือนะฮะ ก็คือเมื่อวานผมเห็นจุดนี้นะครับ มันมีการเกิด bullish divergence นะครับ แต่ว่าความจริงแล้วกรอบราคาเนี้ยผมจะต้องตีมาถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดสัญญาณ divergence อะไรนะครับ มันคือสัญญาณ convergence นะครับ บวกกับราคาตอนนี้นะครับ วิ่งเป็น sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะฮะ ราคาเขาวิ่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ ราคาเขาวิ่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ อ่า ไอ้นี้จมเองนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะมันคันมือนะฮะ วันจันทร์มาก็อยากจะได้ออเดอร์เลย เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ออเดอร์ก็ take profit ไปนะครับ แม้ว่าภาพรวมของที่ที่ที่แล้วนะฮะ จะไม่ได้อยู่ในแดนบวกครับ แต่ก็ได้ปิดกำไรในไม้สุดท้ายทำให้เรานั้นติดลบน้อยลงนะครับทำให้เราสามารถกู้คืนมาได้ ตอนนั้นนะครับพอร์ตของผมนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ บวกมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสองห้า กับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า นะครับ รวมกันประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ประมาณ โดยประมาณนะครับ โอเค และที่ทุกคนเห็นอยู่นะฮะ เอ่อ ที่ผมลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ผมไป เอ่อ เซลล์ในส่วนของ NASDAQ หนึ่งร้อย มานะครับ คือผมมี trade setup เอ่อ ของ NASDAQ หนึ่งร้อย นะฮะ คือตามจริงสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ไม่ ไม่ได้เข้าไปนะฮะ นี่คือ setup ที่ผมวางไว้ครับ แล้ว Profit ก็จะ take อยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ใกล้จะถึงแล้ว แต่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า เออ มัน มันโดน retest แล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันขึ้นไป test อีกครั้งนึงนะแม้ว่ามันจะไม่ผ่านนะผม มันเป็นความผิดพลาดของผมเองก็คือผมไม่ยอมทำตามระบบนะครับ คือผมไม่ยอมเข้าออเดอร์นะฮะ ถ้าผมเข้าออเดอร์นี้นะครับ ก็ ที พี ที่ด้านล่างนี้หนึ่งต่อสามใช่ไหมครับ ผมจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะฮะ ไม่เป็นไรครับเราพลาดไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เข้าไปตอนเช้า เข้าไปแล้วก็ออกนะครับ เพราะรู้สึกว่า เอ้ยมันเราอาจจะเร่งตัวเองให้มีออเดอร์หรือเปล่า เพราะว่าทองมันยังไม่ได้ออเดอร์อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็เลยกลับไปที่ทองอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงเย็นๆครับ เมื่อวานนี้ผมเลิกงานช้าพอสมควร ผมเลิกงานประมาณ สองทุ่มนะครับ อ่า แล้วตัวแท่งนี้ครับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเขาก็ลงมายาวเลยครับ ในสิบ time frame สิบห้านาทีเนี่ย ผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าเขากำลังจะลงมาที่ประมาณทุ่มสิบห้านาที ผมก็ ทำการ pending order รอนะครับ ตอนแรกผม pending ที่โซนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนของแท่ง balance นะครับ เข้าไปที่กลางโซนเลยครับ ก็ stop loss ด้านล่างนะครับ แต่เห็นได้ไหมครับว่าเออตอนแรกที่ผมตั้งไว้คือตรงนี้ครับจะได้ R ประมาณเกือบสามนะครับ แต่ทีนี้พอผมซูมเอาออกมานะครับ ผมด้วยความที่เห็นราคามันค่อนข้างรุนแรงนะครับ มันลงมาค่อนข้างรุนแรง และผมเห็น กรอบราคาที่เขาได้ทำการ rejection นะครับ ก็เลย นี่แหละครับ เสียนิสัยครับ เลื่อน stop loss มาให้ต่ำกว่า low นี้ฮะ นิดหนึ่งฮะ ทุกคนอย่าทำตามนะครับ แล้วทีนี้ <coughs> ด้วยความที่ราคามันยังเป็น sideway ครับ อย่างที่บอกครับ เราผมรอเล่น จังหวะที่กราฟนั้นเบรกกรอบ ไม่บนก็ล่างนะครับ ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นราคาลง คือตอนนี้เขา sideway แบบ หนักมากนะฮะ ซึ่งระบบที่ผมเทรดเนี่ยมันไม่เหมาะกับ sideway เท่าไหร่นะครับ ใน time frame ใหญ่ สิบห้า นาทีนะ สิบห้า นาทีไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ โอเคผมก็ พอ ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ คิดไว้แล้วครับ ถ้าผมลบไม้นี้ผมก็ลบประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ยังรับได้อยู่ ทีนี้ผมขับรถกลับบ้านเนี่ยแล้วผมก็เห็นกราฟครับ มันเด้งขึ้นมาแท่งนี้เลยฮะ มันเด้งขึ้นมาถึงตรงนี้พอดีฮะ ก็เลยรีบปิดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า ราคามันยังไม่เป็นเทรนบวกกับนี่ครับ โซนด้านบนนี้ครับ เกิดสัญญาณฮะ เกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ พร้อมกับมี supply แล้วก็มีแท่ง imbalance ขนาดใหญ่นะฮะ bearish divergence นะครับ นี่คือแท่ง supply ครับ สวยไหมฮะ เออ ถ้าใครรอ sell เนี่ยผมว่าโซนนี้คือสวยเลยครับ ถ้าใครจะรอ sell นะฮะปกติตรงนี้เป็น liquidity นะฮะ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจะยังไม่เข้าโซน supply ด้านบนนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ราคามันยังวิ่งเป็น sideway อยู่นะฮะ เออเป็นเป็น sideway สามเหลี่ยมอยู่มีโอกาสที่ราคามันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่า แล้วทะลุขึ้นมาชนกรอบแล้วค่อยลง อ่า มันก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ผมก็รอราคาอยู่ ตอนนี้เขายังวิ่งไม่ได้เป็นเทรนนะครับ บวกกับด้านซ้ายมือนะครับ ที่ผมตีไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น bearish divergence เหมือนกันแปลว่าอะไร ว่าตรงนี้ก็มี supply นะเป็น supply weak นะครับ อยู่ด้านก็อยู่กรอบด้านบนอีกครับ จะรอ sell ก็ sell ตรงนี้ได้ แต่ก็อย่าลืม เอ็ม เอ็ม นะฮะ แต่ก็เกิดขึ้นได้เนาะ ไม่ใช่ว่าทุก setup นะครับ จะชนะจะชัวร์นะครับ แต่ setup นี้ถ้าผมไม่เลื่อน เอส แอล ลงมาเพราะว่าผมเห็นกรอบราคานี้ทีหลังนะครับ ผมก็คงจะโดน เอส แอล นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าโดน stop loss hunting นะครับ ก็คือการโดนล่า เอส แอล นะครับ ก็คือเขากวาดตรงนี้เป็น liquidity นะครับ หรือเราจะกลายเป็นสภาพคล่องให้กับ ตลาดนะครับ โอเค ก็ทำให้ผมนะครับ เห็นเห็นไม้ หกสิบสองจุดเก้า นะครับ ไม้นี้นะฮะ ที่ผมได้มา ก็แปลว่าเมื่อวานนี้ผมเทรดไปสองไม้นะครับ ก็มีไม้แรกนะครับ ที่เข้าแล้วก็ออกเลยนะฮะ ก็คือ เป็นคู่ NASDAQ ร้อยนะครับ ก็เลยลบไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้มาอีก หกสิบสองจุดเก้า นะครับ ติดไฟแดงเรากดปิดนะฮะ ออเดอร์บวกกับทุกพอร์ตนะครับ ทั้งพอร์ตของทุนแล้วก็พอร์ตเอ่อพอร์ตเล็กที่ผมกำลังปั้นอยู่ พอร์ตเล็กเมื่อวานนี้ก็ได้มา เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกมา เก้าเปอร์เซ็นต์ มันค่อนข้างเยอะเพราะว่า เอ่อ อย่างที่ผมบอกครับ พอร์ตมันเล็กมากนะฮะ คือแตกไปก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าถ้าผมสามารถที่จะปั้นมันขึ้นไปได้นะครับ เช่นผมปั้นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็จะมาแชร์ทุกคนนะครับ ในวิธีการปั้นหรือว่า ปั้นให้ได้สัก พันเปอร์เซ็นต์ ก็จะ work นะฮะ ผมจะมาแชร์อีกทีว่า แนวคิดในการปั้นพอร์ตนั้นเป็นยังไง แต่ว่าถ้ามันแตกไปก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ ปั้นใหม่นะฮะ เพราะว่ามันก็เป็นเงินทุนที่สามารถหามาได้ แล้วก็เสียไปโดยที่ไม่เสียดายนะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกครับ ผมเสียวินัยไปแล้วฮะ ไม้นี้มันคันมือครับ อย่าทำตามนะครับ ผมได้ไปนะ หกสิบสอง จุดเก้า เหรียญนะครับ โอเค พอ พอได้ไม้นี้เสร็จแล้วผมก็ นั่งทับมือแล้วครับ พอแล้วครับ ไม่ว่าจะเจอ setup อะไรครับ จริงๆผมเจอ setup ใน time frame หนึ่งนาทีนะฮะ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปนะครับ ถ้าเข้า time frame หนึ่งนาทีก็ได้ อาร์ ประมาณหนึ่งต่อสี่ เพียงแต่ว่า เอ่อ อย่างที่บอกครับ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเร่งตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ผมอยากจะได้ออเดอร์มากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าผมเข้าไปผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ เฮ้ยไหนๆก็วันจันทร์แล้วขอปิดบวกอย่างนี้แล้วกันแม้ว่าจะบวกไม่เยอะก็ตามบวกแค่หกสิบ ในเมื่อหนึ่ง อาร์ อาร์ แล้วกันเพราะว่าหนึ่งเพราะว่า อาร์ อาร์ ของผมหนึ่ง อาร์ อาร์ ผมจะ <coughs> เซฟไว้ที่ห้าสิบเหรียญครับ คือผม stop loss ที่ห้าสิบเหรียญต่อหนึ่งไม้นะฮะถ้าสองไม้มันก็จะหารสองนะครับเป็นไม้ละยี่สิบห้านะครับ หรือว่าถ้ามีจังหวะสวยๆจริงๆผมก็อาจจะเป็นไม้ละเอ่อห้าสิบเหรียญเท่ากันนะครับสองไม้นี่ก็แล้วแต่จังหวะเนาะว่าจังหวะไหนมั่นใจไม่มั่นใจแต่ว่าทั้งนี้ต่อให้มั่นใจแค่ไหนผมจะไม่ทำการ all in หรือว่าผมจะไม่เพิ่มความเสี่ยงที่สูงเกินไปนะครับ เพราะว่าการที่เรามั่นใจเกินไปอาจจะทำให้เราสูญเสีย ทั้งหมดก็ได้ครับทั้งหมดที่ปั้นมาเออแล้วตอนนี้นะครับที่ผมเมื่อวานที่ผมบวกมาประมาณ หกสิบเอ็ดหรือหกสิบเหรียญนะครับ ประมาณหกสิบเอ็ดเหรียญนะครับ ก็ลบกับตัว หนึ่งจุดหนึ่งห้า ไป ทำให้ตอนนี้ผม ติดลบรวมนะครับ รวมอยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับจากเมื่อวานนะครับผมติดลบอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสามนะครับที่วิเคราะห์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะฮะ แล้วตอนนี้ฮะ ราคา ผมจะลบทุกอย่างแล้วนะที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อวานนะ จริงๆผมก็ ลบดีกว่าเพราะว่าถ้าผมยังเปิดอย่างนี้ไว้นะผมมีอะไรผมจะ sell มันอยู่ ถามว่ามันจะ sell ได้ไหมผมว่ามัน sell นะมันคงจะเด้งอยู่นิดนึงอ่ะ ถ้าถ้าเขาจะไปต่อนะผมว่ามันยังไงมันก็ต้องมีเด้งโซนนี้ ถ้าใครจะเข้าก็อย่าลืม เอ็ม เอ็ม นะครับแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมคงไม่เข้านะครับโซนนี้ ผมก็จะรอนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้ราคานะครับถ้าทุกคนได้เห็นแล้วครับราคาบีบตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะฮะ ที่เล็กลงแล้วนะครับจากกรอบใหญ่นะครับ บีบตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับ แล้วนี่ครับ ที่เห็นเลยครับชัดเจนไหมฮะ ราคานะครับ เกิดสัญญาณ bullish divergence แล้ว เพียงแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมรอก็คือราคานะ เบรกไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะ สมมติว่าราคาเบรกลงนะฮะ ผมขอปิดไอซ์ไซไปก่อนนะครับก็คือมันเกิด สัญญาณ divergence นะฮะ bullish divergence นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าราคานะครับลงต่อ ลักษณะนี้ สิ่งที่ผมรอก็คือผมจะรอราคานะครับ rebound ขึ้นมา retest โซนด้านบนนะฮะ แต่แต่ว่าตรงบริเวณนี้จะต้องมีก้อน demand ด้วยนะครับก่อนที่จะแล้วเกิด imbalance ลงไป ลงไป นะผมจะรอ sell เอส แอล ก็ขึ้นอยู่กับโซน อ่า เอส แอล ทั้งโซนก็ได้ และ ที พี ที่ด้านล่าง นะฮะ อันนี้คือแผนเราง่ายๆเลยครับ เหมือนเดิมครับ มา retest ครับ มี liquidity ครับ แล้วก็ sell ลงไปครับ ว่าเห็นไหมฮะ โซนนี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าอะไร ถ้าใครที่เห็นแนวรับแนวต้านนะครับ ก็จะเห็นโซนนี้นะ เห็นไหมครับ ราคามากองกันอยู่ มหาศาลนะฮะ บริเวณนี้ ถือว่าเป็นแนวต้าน แนวรับแนวต้านได้นะครับ เช่นเดียวกัน หากว่าราคานั้น ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อ เราต้อง break supply นี้นะฮะ นี้เบรกปุ๊บ ขึ้น ทะลุนะฮะ เกิด new high นะ ปึ๊บ แล้วก็ย่อตัวลงมา retest นะครับ แล้วผมก็จะ buy นะครับ ซึ่งจังหวะถ้าระยะมันเป็นสวิงประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ ที พี ด้านบนสุดนะผมจะ เอส แอล ด้านทางที่กรอบนะครับ ขอบด้านล่างของสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ ที พี มาจะ ที พี ที่บริเวณนี้ นะครับ ที่ ไฮล่าสุดนะครับ นี่คือแผนของผมนะฮะ ผมจะเปลี่ยน สีสีแดงนะฮะ สีแดงก็คือกรณี เอ่อ ถ้าราคานั้นเบรกตัวออกจากกรอบสะสมราคานะครับ เป็นขาลง เบรกตัวลงไป แล้วก็เกิดการ change of character นะครับ ที่ราคาประมาณ สองหกสองสามจุดสี่สองเก้า นะครับ ก็จะทำการรอ sell นะครับ โดยราคานั้นจะต้องขึ้นมา retest นะครับ ก็คือย่อตัวขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ทำการ sell ลงไป แล้วก็ถ้าเกิดราคานั้นกลับตัวขึ้นไปด้านบนเป็นขาขึ้นตามเทรนหลักของ Day หนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการรอราคากลับลงมา retest โซนด้านล่าง พร้อมกับ buy ขึ้นไปแล้วก็ ที พี ที่ high ล่าสุดนะครับ แต่ถามว่าทำไมเออผมไม่ ไม่รอให้ราคามันขึ้นมาตรงนี้ ผมไม่รอให้ราคาเขาขึ้นมา ตรงนี้ทะลุ supply ถ้าเขาขึ้นมาทะลุ supply นี้ แล้วผมรอ sell เลย คำตอบก็คือว่า ด้านซ้ายมือฮะ มันคือ ในมุมมองของผมครับ ต้นเหล่านี้ครับ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น liquidity นะ ก็มีสัญญาณ bullish divergence เข้ามานะครับผมจะไม่โกงแต่ว่า นี่ครับที่ทุกคนเห็น สัญญาณ divergence นะครับ แต่ว่าก็โดนกวาดไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เหลือ high ด้านบนนี้ก็อาจจะโดนกวาดแล้วก็ มาเจอ supply zone ด้านบนอีกหนึ่งชั้นนะครับ ผมก็เลยต้องการให้เขาเบรก ทำ all time high อีกรอบหนึ่งผมถึงจะ buy นะ จะ buy ได้อย่างสบายใจนะครับแต่ถามว่าเออถ้ามันทะลุนี่แล้วผมจะ buy ไหมผมก็อาจจะมีแหย่เข้าไปบ้างนะทั้งนี้ก็ต้องดูหน้างานนะว่าจะ กราฟจะเป็นยังไงนะกราฟทรงจะเป็นยังไงนะครับถ้าสมมติเขามี imbalance ที่แข็งแรงพุ่งออกจากโซนนี้ขึ้นไปด้านบนแล้วทะลุ supply ผมก็อาจจะ buy เข้าไป นะครับ เราต้องดูหน้างานเลยนะครับไม่ใช่ว่า เราจะเข้าทุกจังหวะเข้าได้ตลอดนะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมก็คันมือถามว่า มันผิดจากแผนไหมเออมันผิดจากแผนแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเทรนด์นะก็คือผมมาเล่นกรอบนี้แทนนะ ผมจะมีจุดที่จุดที่คอย เอส แอล นะครับจุดวาง เอส แอล เพราะฉะนั้นการหาจุดเข้าเทรดก็คือจะต้องหา จุดเข้า จุด เอส แอล จุด ที พี ที่ชัดเจนนะครับ ที พี เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพอพึงพอใจบางคนก็บอกว่า เออถ้าเราถือได้ไม่นานเราก็อาจจะถ้าเราขายหมูตลอดเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันรวยซึ่งมันก็จริงครับเราก็จะมีวันในออเดอร์ที่ take profit ขนาดใหญ่ไม่มีวันที่จะ run อาร์ อาร์ ได้สูงนะ ทั้งนี้หมายเมื่อวานนี้ผมผิดแผนผมก็เลยทำการปิดออเดอร์ไปแล้วก็ได้มาแค่หนึ่ง อาร์ อาร์ คือการผิดแผนของตัวเองตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ผมทำการปิดเพื่อยุติ ความกังวลและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตามมาที่ผมแคลม เอส แอล โอเค ตอนนี้ก็พอที่จะทราบแล้วนะครับว่าเราจะเล่นประมาณไหนนะครับในทั้งสองคนไม่ว่าจะ buy หรือจะ sell นะครับ อย่างที่ผมบอกครับผมจะรอให้ราคาเฉลยก่อนนะฮะ ว่าเขาจะไปทางไหนนะครับ ผมไม่ทำการคาดเดานะครับคาดการณ์นะครับ เราไม่ใช่หมอดูกราฟนะครับที่เปิดไพ่เราจะสามารถทำนายได้เลยว่า กราฟจะไปทางไหนนะครับ ตอนนี้เราต้องรอให้ กราฟเฉลยแล้วเราก็ได้เปรียบมากขึ้นนะครับเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองนั้นได้เปรียบมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพยายามจะเอาชนะตลาดนะครับแต่เราจะต้องพยายามได้เปรียบ หรือพูดง่ายๆว่าต้องเป็น setup ที่ดีที่สุด ของเรา และเราสามารถถือถึงกำไรได้นะครับ แล้วก็ในการเทรดของผมนะครับ ถ้าสมมติว่าราคาเดินทางไปถึงประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ที พี นะครับ ผมก็จะปิดออเดอร์เลยนะครับ ก็ถือว่า โอเค มันถึง ถึง เอ่อ ที พี ของผมแล้ว แล้วต่อให้มันจะไปต่อ ถ้ามันมีโมเมนตัมที่แข็งแรง ผมจะรอให้เขาถึง ที พี แต่ว่าถ้าโมเมนตัมเขาเริ่มขึ้นไปถึงแล้ว เขาเริ่มชะลอตัว เมื่อนั้นผมก็จะทำการปิดออเดอร์ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทาง ที พี นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมได้ buy จุดนี้ครับ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดครับ บางคนก็บอกนะครับ เออ ผมเคยไปเจอในกลุ่มของกองทุนนะครับ มีคนโพสต์ว่า เออ เขาอะครับ เอส แอล หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ แล้วก็มีคนไปแซวว่า เอส แอล หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ย เมื่อไหร่จะรวยนะครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับ ถ้าเทรดใน time frame ขนาดใหญ่นะครับ หรือ time frame ที่ใหญ่ขึ้นมา คุณดูนะ คุณดู stop loss ผมนะครับ พันจุดครับ stop loss แปดร้อย จุด แต่เวลา ที พี ที พี เท่าไหร่ ที พี สามพัน จุด บางคนก็จะมอง โอ้โห สามพัน จุด หรือว่า อย่างที่ผ่านมาที่ผมเพิ่ง take profit ไป สามพัน จุดกราฟมันจะวิ่งไปไกลขนาดนั้นได้เนี่ยมัน มันใช้ระยะเวลา อ่า ซึ่งมันก็จริงครับ เพราะว่าผมเทรดใน frame สิบห้า นาที มันต้องใช้ระยะเวลาอยู่แล้ว แต่ถามว่าในการที่ผม stop loss ที่พันจุด พันห้าร้อย จุด หรือ สองพัน จุดเนี่ย เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมคุมความเสี่ยงในการใช้ risk per trade ครับ ผมเทรดสอง stop loss ที่ สองพัน จุดจริง แต่ผม stop loss สองพัน จุดด้วยมูลค่าแค่ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ไม้นี้ไม้ทางซ้ายมือที่เราวัดไปเมื่อกี้คือ แปดร้อย จุด ผมก็ stop loss แปดร้อย จุดด้วยเงิน ห้าสิบ เหรียญเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการแล้วก็เทคนิค รวมไปถึง time frame ในการเทรดด้วยนะครับ ว่าเรา stop loss กี่จุด ผมไม่ได้สนใจนะครับผมจะบวกกี่จุด ผมสนใจที่ อาร์ อาร์ risk per trade ครับ อ่า สนใจที่ risk per trade ที่ผมคำนวณไว้แล้ว ความเสี่ยงที่ผมรับได้นะครับ ผมพยายามที่จะทำตามวินัยและแน่นอนผมยังเป็นมนุษย์นะ ผมก็มีผิดวินัยบ้าง ตามวินัยบ้างนะครับ แต่หลักๆอย่างเนี้ย เออหลักๆผมจะพยายามทำตามวินัยและแผนที่ผมวางไว้ โอเค ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ทองคำทุกวันนะครับ ใครที่เอ่อคันไม้คันมือเหลือเกินนะครับ เพราะว่าเออ ทำไมไม่หาจังหวะเข้าเทรดทั้งที่น่าจะเทรดได้ทุกวันระบบผมมันไม่ได้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเทรดได้แค่ไม่กี่ไม้ต่อวัน มันเป็นที่ time frame เลยครับ ถ้าผมเทรดใน time frame หนึ่งนาทีเมื่อวานผมก็ได้ออเดอร์ครับ แล้วผมก็ได้ อาร์ ประมาณหนึ่งต่อสี่ เพียงแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องการที่จะรักษา mentality หรือสภาพจิตใจของผมนั้นให้มันดีนะครับ ก็คือ ผมต้องการฝึกให้ตัวเองได้รอครับ รอที่จะได้ออเดอร์ รอที่จะ stop loss รอที่จะ ที พี รอที่จะ บี อี หรือเท่าทุน นี่คือสิ่งที่ผมต้องการฝึกให้ตัวเองนะครับ และผมรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งผมได้สำเร็จนะครับ ผมสามารถที่จะใช้ระบบนี้ทำตามวินัยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสำเร็จ ผมจะสำเร็จได้นะครับ และวันนั้นผมก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟทั้งวัน ผมใช้เวลาในช่วงเช้าในการวิเคราะห์ แล้วก็ตั้งแจ้งเตือนใน Trading View นะครับ ว่าได้ออเดอร์แล้ว ออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์สอง หรือว่า stop loss หนึ่ง stop loss สอง ที พี หนึ่ง ที พี สอง แล้วผมก็ทำการเข้ามา manage ออเดอร์ของผมครับ แค่นั้นเอง ไม่ต้องเฝ้าจอ หลังจากที่ออเดอร์ได้ออเดอร์แล้ว stop loss แล้ว ที พี แล้ว แล้วก็จบออเดอร์นั้นไปนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ผมจะได้ออเดอร์ หนึ่งถึงสอง ออเดอร์ต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ถ้าสัปดาห์ไหนที่ผมได้หนึ่งออเดอร์เนี่ย มันจะได้ออเดอร์ประมาณช่วงปลายสัปดาห์ คือพฤหัสวันศุกร์นะครับ ที่ผมจะได้ออเดอร์ อย่างสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ไปวันศุกร์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ Morning Analyze นะครับ Super Bullish Trader ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ